เนาะเพราะจะได้เปลี่ยนมาหาเรียกบ่อึดแค่ตั้งแต่ญาติตั้งแต่โยมเข้ามาหาเข้ามาละว่าจังไหนบัดนี้ไงกับค้านเข้ามานั่งใกล้ๆข่อยก็จังไม่ไงนั่งอยู่นี่แล้ว อาจารย์อาจารย์มหาเจ้าค่ะอาจารย์มหาต้องการอะไรก็บอกโยมนะเจ้าค่ะแล้วโยมจะซื้อมาถวายพระนะเมื่อนึกข่อยจมน้อยไงโอ้ยมาหากับมาหาพ่อปนันล่ะรถจีกับบ่มีซะหรอก คือฮอดรถมาถวายข่อยก็ยังมาเนาะอันไม่ไงนั่งอยู่ทั้งนั้นบ่มีผู้ใดขึ้นอยากท่านอยากคักในตีรถ ว่าท่านที่เมีย ว่าครับว่าท่านก็บ่เอาดอกซะนะเออ
เคี่ยว
เทพพนกรน่ะกรุงเทพยิ้มแล้วก็จะค่อยออกไปภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานสันตัวค่อยก็คือกันนี่แหล้ว เดี๋ยวนี้ก็ได้เป็นเจ้าคุณแล้ว เดี๋ยวนี้ให้เอาง่าย เอา เข้าทำไม ไม่เห็นอย่างอีกขั้นนี่อืมอาจารย์ไปว่าออกอากาศท่าน บ่บอกต่อหรอกผมบอกเรื่องไม่หรอกเปลี่ยนเรื่องไม่ก่อน แล้วนี่ได้เป็นเจ้าคุณแล้วไงเอ้ยจะมาขัดกันแม่เนี่ย บ้านนี้คุณหญิงคุณนะ ให้เฮาเบิด กับทุเรียนนั่นไม่ออก เจ้าก็ได้ตากแดดไปซื้อๆข่อยบ่อยาก เออ กินหลายจนเหม็นก็ยังว่าซุมื้อเนี่ยเนาะ อืมแต่มันคักไม่ได้บอกทุเรียนจนข่อยบ่อยากอันนี้มันได้นิทานเด้อคือมันชีวิตจริงบ่พอ บาทนี้เขาจะได้เปลี่ยนเจ้าคุณแล้วไอ้เงี้ยเขาไม่อยากปาก เดี๋ยวนี้แห้งคักแห้งเงี้ยที่ไปใส่มาใส่วัฒนนี่คนอยากไปน้ำเขาไปที่ไปทอดผ้าป่าใส่วัฒนมองรถตู้น้ำก้นไปวัฒนเป็นสี ก็ย้อนอันพระเงี้ยพระโตเพิ่นมีบารมีแล้วเนาะ อันลำพังเงินพระเงี้ยพระโตนั้นว่าได้ไปหลายก็เราก็เดียวดิคุ้มไปน้ำคนนี้เพิ่นไปถวาย มันก็เลยได้หลาย บาทนี้เพิ่นก็ว่าจะแล้ว สร้อยกล่องทอพ้นไปเฝ้าเมื่อวันก่อนหันคนขนเสรถมาฝากเจ้าคนนี้มาน้อง บาทนี้ก็เลยว่าบาทได้ดีได้ดีแล้ว รับพัดยศเจ้าคุณมาแล้วกับปฏิสลองเทนบัดนี้ไงพันค่าโควิด มันก็เลยมาเรียนมาเรื่อยๆเรียนไปเรียนมาผมก็เลยมาคืนว่าห่วย วันที่ห้าเดือนมิถุนายนที่ฮอดนี่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยว่าที่บอกพระยี่มีเปลี่ยนกันเฉพาะ บ้านดอนหันนี่ ผู้ใดที่ไปก็ไปแล้วเด้อเมียเด้อแต่ว่ามุเจ้าก็รีบไปเนี่ย มุเจ้าอย่าไปแกล้งไปขาวไหลเขาเห็นคัดกล่องคนอยู่ซุมือนี่แต่ว่าไป ท่านนั้นมันลงซ้ำบ่เออบ้านหนหันมันลงพระสิบคนทำไม อันบ้านข่อยไม่ใช่ก็ที่ว่าอันนึงไงฟัง อีอันนึงน้องข่อยนี่ละลูกพี่ลูกน้องข่อยน่ะมันมีศักดิ์เป็นน้องข่อยก็ไม่ใช่มันอีนั่นอีนี่สนอกมาหาเขาเหรอหลวงพี่พระนั้นจะที่ลงซื้อเกี่ยวโควิดบ่พะนะ เอา เขาสาเท่ามีนี่เป็นไผเขาสาเท่ามีกับพ่อเมียก็เนี่ยล่ะแต่ว่าเพิ่นน่ะทุกข์ยากโพด ก็อยากอายคน เมื่อหนึ่งโทรศัพท์มาหาข่อยเป็นยังไงน้ามามพะนะว่า อย่ามาเรียกหม่อมนะสนอกก็ได้วางสิ ทุกวันนี้ไม่ใช่หม่อมสนอกเป็นเจ้าคุณ ถามท่านเลยพะนะ บาดนี้ ขึ้นไปขึ้นมาบ้าสนุก
เดินทาง เดินทางบันดงมาลงคง
ห้าเถ่าสาเถ่ามีมางานข่อย
เครื่องตอง
คนกับที่บ่ท่านได้ถามหยังดอก แม่ข่อยเราเป็นคนเว้าดู คือที่เว้าเองวะอันนี้ก็แม่พระนั่นแหละที่ว่ากันนะ ให้ถึงบุตรตาผู้ภาคพ้อยไก่บ้านเวลานั้นหลายปีแล้วมหาเลี้ยงบุภาคถิ่นฟังเด้อเมียผู้นำป่าไหลดินเท่าเมียมีดอกปอสาเล่าอยู่บ้านป่าไม้ที่จ่าเว้าให้ท่านฟัง
ศรัทธาเอ๋ยอดีตการพันแล้วเสียเดียวบ่ขึ้นกับสองตายายยอมรับว่าแก่กาย
มาหาหย่อมกันถอดเท่าพ่อแห้งกับพ่อเปิดพ่อนายกันแล้วละเถอะเอ้ย
เจ้าเฮ็ดหยังเจ้าจังสินอนบ่ยิ้มเท่านี้
เอากับฟ้าวไปวัดเดี๋ยวลุกมาแต่ตีสามหมดตัว
ไปจังหันตีสามเนี่ย
บ่แม่นมาเห็นแนวกิน
โอ้โลกไม่เห็นแนวกินแต่ตีสาม
เอ อ
เท่าเอ้ย
แม่ยาง
ตะกี้ก็ได้ให้ใจกันเนาะ
เออ
ให้ใจกันก็ย้อนว่าทุกข์ว่ายากเสียจังใดกับลูกกับเต้า
เออ
ซุมื้อนี้ก็หังให้ใจ
ดาเป็นพ่อเป็นแม่ก็กสิคือฮอดอยู่นั่นล่ะเจ้าหยังสิมาคืนฮอดพ่อข่อยเนาะแต่วันนี้ก็ได้เนาะ
อันนี้เว้าอีหยังก็สิว่าตั้งแต่เจ้าของดีแท้บ่
อ่าบ่ว่าเจ้าของดี
อันปากว่าสิถามเจ้าอยู่ดอกเฒ่าอันแต่ซุมื้อซุวันเจ้าหมูกใส่หมอนนี่เจ้าหมูกเฮ็ดหยัง
หมู่บ่เลขที่
อะหมูมาเลขติ
ก็สิขึ้นฮอดหลายก็พออยู่เด้ข่อยว่าอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ
อันนี้อันว่าอีหยังก็สิเว้าใส่แต่เจ้าของเนาะ
บ่แม่นเว้าใจแต่เจ้าของเอาฟังได้เท่าเด้อข่อยสิขึ้นฮอดลูกสู่ฟัง
เอาเว้าแน่เฒ่า
บัดนี้ จังว่า นตอนนี้ ก็จะได้ดอกน้ำโอมเนื้อ ดอกนอนนางก็เป็นสุขโลกนี้ไกล ก็เลยทุกข์อันโอลา บ่บานเบียงเนื้อ มาแดงน้องนี้ใจ บานแน่แต่โดนนั้นบ่เกินไว้ จากมาโศกหรือสวยแต่ว่าตากะบ่ให้แนวเราเห็นด้วยแต่ยังได้ อยู่กะอยู่น้อง น้องดอกบ่ไกล ก็ไกลห่างเพื่อวิสัย อยู่บ้านใดน้อง บ่เห็นหอนลอยมาหอน มาควร ฟัง คิดอยากไปนอนยามอาละควร มาตุกเศร้า